มงคลภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ คนท้าใหญ่ ที่เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร นี่ป๋าคนทั่วรถแล้วเงินสดสินค้าไม่มีสักอย่างอ่ะแต่มีคนรอดอยู่สองคนน่ะจะฆ่าไหมป๋า
เงินอยู่ที่ไหนบอกมา ถ้านาฬิกาดังแล้วยังไม่บอกหัวหลุดแน่
โจรจางหมาจึง ป๋าดูสิมันราดหน้าเราซะเละเลยอ่ะ
ยิ่งเละยิ่งปลอดภัย
โอ้
อืม
ขอต้อนรับท่านเจ้าเมือง ประกาศขอแต่งตั้งมาปังเต๋อเป็นเจ้าเมืองเอ๋อเฉินลงชื่อผู้ว่าการมณฑลหนานคังปาชิงไทยปีปกครองที่แปดเดือนแปดวันที่ยี่สิบแปดสมุทรตองแปดหลวงมาแล้ว
คนที่ชื่อโมซาร์ทเนี่ยเขาทำยังไงถึงต่อให้เสียงอยู่ในแผ่นนั้นได้อะป๋า
เออเอาไว้แกไปอยู่นอกเรียนจบแล้วแกก็จะรู้เอง
เออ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 ป๋าแล้วโมซาร์ทอยู่ที่ไหน ไว้ผมไปนอกจึงได้ไปหาเขา
เออแล้วมึงคิดว่า กูจะรู้ไหม
ต้องทำยังไงรู้ใช่ไหม
รู้จ้า
ใครให้แกทำแกคงรู้ใช่ไหม
รู้จ้า
อืม
ฉันสั่งให้แกทำใช่ไหม
ใช่ท่านสั่งให้ผมทำ โอ้ครับท่าน
ผมทำเองก็ได้วะผมทำเอง
ไม่ได้ยิน
ผมทำเองครับไม่มีใครสั่งผมทำเองก็ได้
ผู้มีพระคุณผู้มีพระคุณ
อืม นี่นี่มานี่มานี่มานี่ อืม แกเรียกฉันเหรอ ฉันเป็นผู้มีคุณกับแกตอนไหนวะ
แกมีพระคุณที่ไม่ฆ่าฉันเพื่อตอบแทนพระคุณฉันจะช่วยชีวิตแกแล้วแกจะได้เป็นหนี้ชีวิตฉันอีกที
อ๋อเอางั้นเหรอว่ามาสิ
คือว่า อีนางแม่ไม้นั่นน่ะ
อืม
อย่าไปนอนกับมันนะ
ทำไม
ถ้าฟันแล้วจะมีเคราะห์
เอากูเล่นไปแล้ว
เอ้าหรือ
อืม แล้วหล่อน หล่อน เป็นไม่ไม้จริงเหรอ ไม่เห็นเหมือนเลย
เหมือนที่ฉันเห็นผัวหล่อนจมน้ำตายกับตาเลยอ่ะ
อ๋อ อืม อืม จะตายหรือไม่ตายกูไม่สน เพราะยังไงยังไง กูก็เล่นไปแล้วเอากูขอไปซ้ำต่ออีกดอก
อ้าวแล้วนี่เมียกูโดนไปกี่ดอกแล้วเนี่ยโอ้โหมาไม่ทันมันฟันกันแล้ว
นี่เป็นก้าวแรก ภายในสามก้าว
ถ้าพวกมันไม่ไสหัวไป ก็ต้องให้มันมาก้มกราบ
ถูกถูกต้องที่สุดแล้ว
นายท่านเรียกฉันเหรอ
พวกเจ้าเมืองเนี่ยมากันหรือยัง
ยังค่ะ
เจ้าเมืองไม่เที่ยวซ่อง
เจ้าเมืองไม่บ้ากาม อาจเป็นเจ้าเมืองดี
ฉันก็ไม่บ้ากาม
ท่านเลยเป็นเจ้าเมืองไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ้ยอืมฉันเป็นเจ้าเมืองไม่ได
เจ้าเมืองเทียบท่านได้ยังไง
้ เออ
เขาเป็นเจ้าเมืองกระจอก
เออ
ท่านเป็นเจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่
พูดดี กระแทกรูหูดีมาก พวกมันต้องมาแน่เธอต้องจดจำคำพูดพวกมันที่มีประโยชน์เอามาบอกให้ฉันฟังทุกคำเลยนะ
ค่ะ
ไปได้ อย่ารีบเป็นมาตาฮิรีเลย
นายท่านใครคือมาตาฮีรี
ไม่รู้จักมาตาฮิรีมาเป็นอีตัวได้ยังไง หล่อนเป็นผู้หญิงหากินที่ดังที่สุดในประเทศจีน
ถูกต้องฉลาดมากแล้วเป็นขี้ข้าได้ยังไงเนี่ยออกไปได้
ครับ
ตอนนี้ไอ้เจ้าเมือง นอนกอดคุณนายอยู่จริงเลย
จริงครับ
ให้มันหลับสบายเป็นครั้งสุดท้าย
ลูกเจ้าเมืองย้ายกฎหมายเชิญเจ้าเมืองที่ร้านน้ำชา
ร้านน้ำชามีคดีกันมาที่ศาลศาลมีไว้ตัดสินคดีร้านน้ำชาเป็นที่เกิดเหตุไปที่นั่นถึงจะรู้ความจริง
เสียหก เสียกินวุ้นไปสองถ้วยแต่จ่ายเงินถ้วยเดียว
แงเนี่ยฉันกินไปแค่ถ้วยเดียวก็จ่ายกันแค่ถ้วยเดียวสิ
เขากินกี่ถ้วย
สองถ้วยครับ
ไม่จริงนะ เสียเป็นลูกชายเจ้าเมืองจะโกงค่าวุ้นได้ยังไง
เขากินไปสองถ้วยครับแต่ว่าจ่ายถ้วยเดียวจริงๆ
เจ้าเมือง บอกจะให้ความเป็นธรรมกับเราดี วันนี้ฉันจะขอทวงความเป็นธรรม ทวงจากใครจากลูกเจ้าเมืองเพราะอะไร เพราะเขากินวุ้นสองถ้วยแต่จ่ายเงินถ้วยเดียวนี่แหละที่มันไม่เป็น
ถ้ามีสองถ้วย ฉันตายกับเสียหก
วุ้น แทงตื้นไป ฉันมองไม่เห็น
ไม่เห็นจริงด้วยไม่ลึก
โอ้โหเสียหกฉันเลื่อมใส
วุ้นอยู่ในลำไส้แกต้องแทงลึกลงไปอีก